สิไปต่อหรือสิพ่อซ้ำนี่วะเฮ้ยกูนอนบ่หลับว่าช่วงนี้ <laughs> ไปยังล่ะครับไอ้ สิไปต่อหรือสิพ่อซ้ำนี่ดีวะ เฮ้ยเอาละครับสัปดาห์ที่สามนะครับประจำช่องโค้ชแต๊กแจกแต้มครับผม <laughs> ฤดูกาล สองพันยี่สิบหกทับยี่สิบเจ็ด นะครับก็เดินทางมาถึงสัปดาห์ที่สามแล้วนะครับระหว่างเวสต์แฮมยูไนเต็ดปะทะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของโค้ชแต๊กนะครับ <laughs>
เวสต์แฮมนะครับประกอบไปด้วยเปาโลดีบาล่าสวัสดีครับผมดีบาล่าครับ <laughs> นี่ นี่เท่วะครับนี่ยิ้มแง่ๆอีกต่างหาก
นี่เป็นเกมสุดท้ายของลัสมุดห้อยรุ่นนะครับอ่าต้องย้ายไปอยู่กับปาซิเมเน่แล้วนะครับ <laughs> โอ้ยนะครับ ทุ่มซื้อเต็มที่นะครับก็จะเป็นต้องปล่อยนะครับ <laughs> สวัสดีครับจานครับ <laughs> เอาไอ้บูโน่ตกลงสิใหญ่ป่ะนี่
เดี๋ยวคิดเบื้องก่อนขอนอนคิดอีกจะคืนหนึ่งก่อน
เออฟ้าตัดสินใจนะ
เออเออโอเคเฮ้ยเบนจามินเซตโก้กับโอซิเมนอ้าว
สุใหญ่มาอยู่ไม่อยู่ตอนไหนวะ โอ้ยใหญ่มาตอนไหนเพื่อนอ้าวฤดูกาลนี้ล่ะสุทเบิงกูรถใหญ่มาแท้แน่นอนละ
เวสต์แฮมยูไนเต็ดครับมาในแผน สาม หนึ่ง สี่ สอง เอ๊ะมันจังไหนกันแน่นะครับก็บ่เคยเห็นคือกันกับแผนนี่โอ้โคนาเต้นะครับนี่ สาม หนึ่ง สี่ สอง เดี๋ยว มันเป็นยังไงครับสาม หนึ่ง สี่ สองอ่ะเบิ่งบ่ทันซ้ำ <laughs> โค้ชแท็กนะครับกลับมาในแผน สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง คือเก่าเหมือนเดิมครับสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตะวันหลังแน่นเอียดนะครับเบาตื้นจ๋านะครับ สับบน้ำนะครับนี่กัปตันบูโน่คู่หน้านี่ยังโหดครับเบาจื้อรถเดี๋ยวเจอกันลุ่มมา
ได้เลยเพื่อนซัดมาเลย
เอาน้องจัดไปครับโค้ช
จุดโทษเอาบอลมาตั้งมองนี้
มันเกิดอีหยังเกิดเหมือนเลียนขาของกันซื้อกระเป๋าจุดโทษบ่โอ้ยหยังว่าจานโอ้ มึงก็มาดักคักโพดโอ้จานแค่นี้ก็เป่าได้ไงวะ
บสนละครับหน้าที่นี้ <laughs> ขอเลยละกัน
เฮ้ยบูโน่ก็จะยิงเข่าเนาะมันยิงจังไหนดีเนาะ
ย่องเข้าไปแล้วก็ซัดซื้อนี่แหละครับ <laughs> เรียบร้อยดีโคตรอยู่ใส่โคตรแต่งอยู่ใส่มาเรียนมาหาเราก็นะสูมา
เรียบร้อยครับโค้ชครับผมเปิดได้แล้วครับโค้ชครับขอนะครับ สุดยอดบูโน่กัปตันครับสุดยอดครับ นี่
ตามแผน
ผมจะอยู่น้ำโค้ชแจ็คนี่แหละครับผมไปใส่หรอกครับ <laughs> อย่าไปเสือมันนะครับโค้ชมาดีตัวเขาก็ได้ไอ้บ่ดีตัวดอก <laughs> ไอ้ สัตว์ลูกแรกและแหกหมานนะครับผมบูโน่ครับ
จุดโทษอีกจานครับเปลี่ยนคือเป่าง่ายเป่าได้นะครับจุดโทษไหนผมถามแน่ทอนโอ้โห มันจังไหนดอก วี อาร์ วี อาร์ วี อาร์ นั่นเด้มึงกลางมาสแตกดิแขนน่ะนะโอ้โหจานผมเนี่ยรับโตอยู่แหม รับโตมามึงจังไหนเออ
And a chance for two nil.
เรียบร้อยอีกคือเก่าเหมือนเดิมบูโน่โว้ยอาร์ตไอ้สุดยอด โอ้ยนิ่งเหลือเกินครับ เฉียบขาด <laughs> เอาเรื่อง โคตรมากเอ้ยมึงนี่เป่าจะจุดโทษให้แมนยูเลยเนาะเฮ้ย ยังไงหรอกเว้ย
So back under.
แฮตทริกจุดโทษเหมือนกับตาจานไม่ไม่ใบเหลืองไปมึงอ่ะไอ้ผมทำอะไรอ่ะผมทำอะไรผิดอ่ะเบิ่งเอาเบิ่งเอาแหกตาเบิ่งเอามันเสียบเขาจะแตกนะโอ้ยมันรู้จังหวะมันต่อเนื่องครับจานโอ้อะไรเนี่ย แฮตทริกจุดแฮตทริกจุดโทษแฮตทริกจุดโทษกรรมการมันเป่าแมนไปเองไหนวะโอ้ย เบิ่งนะเรียบร้อยอีหลีโอ้โห ว้ายแฮตทริกจุดโทษครับ ผมบูโน่แฮตทริกครับจุดโทษโว้ย แล้วเป่าแมนจุดโทษย่างออกข้างนอกหรอก เป็นโค้ชเป็นผู้จัดการมากกว่าหัวจะเคยเห็นนี่ล่ะมาจุดโทษเนี่ยจิกมาใส่ทีมกูนี่
So the action under
แมนยูเปลี่ยนโตครับอืมห้าโตทีเดียว <laughs> ไปไปเปลี่ยนกันเออไปไปไปเปลี่ยนกันลงไปไปเล่น <laughs> ไปลงไปลงไป
And the referee's whistle.
กรรมการเป่านกหวีดหมดเวลาครึ่งแรกครับผม
And a player who not
Well, I've been disappointed with his game so
ทำไมบอลไม่ถึงเราเลยเพื่อนมึงก็แล่นหาซองตัว ถ่าได้มูหันบ่โอเคโทษที
Back into this one.
So the ball moving. My goodness, that's
บังซอยข่อยเนี่ยอ้ายอย่าปล่อยเขาหาเทศข่อยคักหลายข่อยเมื่อย ผมสิกลับแมนยูมืออื่นนี่ล่ะ <laughs> เห็นว่าปล่อยยืมโตมากก็ซัดเอาซัดเอาเนาะพอเอ้ย
ลูกนี้จะเป็นลูกส่งท้ายนะครับผม <laughs> ผมรู้สึกใจผมขอบคุณแฟนเพลงเอ้ยผมเป็นแฟนบอลทุกท่านนะครับที่เป็นกำลังใจให้ผมเดี๋ยวจะเจอกันใน ยู ซี แอล นะครับจำชื่อผมไว้ครับฮอยลุนครับ <laughs> ซึ่งครับ <laughs> พออยากสิไป
Well, let's look at this again, Derek, because the transition when the ball changes hands is so quick.
จากในเวลาหังมาไล่ครับ ผม
And when he gets onto it, he decides to go for power.
จึง
It's a really emphatic finish, which gives the keeper no chance.
ขอ ฝากลูกนี้ไว้ในหัวใจ แฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดละกันครับผม
<laughs> อ่าฮ่ามาอ่ำล่าแม่มันยังใส่ทีมกูเนี่ย โอ้โหเท่าไรแล้วล่ะนี่สี่ศูนย์แล้วครับโค้ชโอ้โหยังบ่อยู่
Now a decent position.
ขอบคุณฮอยลุนที่แอดซิดไอเรานะเพื่อน มากอดนะกอดล่าแน่
โอ้ยสุดยอดเลย โอ้
โชคดีนะเพื่อนไปอยู่กับปาซิเมเน่นะโอเค
That's a great goal.
สูสิซึ่งสิล่าสิ ทรงมันก็อย่ามาเฮ็ดใส่
Well, thanks for joining us. I'm afraid either team have been really poor today.
ทีมกูได้ บ่กูเขิน มา เฮ้ย
พี่ขอซัดลูกนี้เป็นกำลังใจให้น้องหอยสู้ ละกันโชคดีไอ้น้อง
ครับไปโดครับขอบคุณหลายๆครับไป
โชคดีนะไอ้น้อง
ครับผม
เอ้ยเป็นยังไงครับนี่ เป็นไหนเอ๋คมบ่ครับ
Well, here's the replay. Watch how he goes past his man with such ease, and it's just a change of pace.
ยกโป้ยก บาทเนี่ย
And then the finish is fairly simple in the end. That's a good goal.
สู้สู้นายน้องไอ้ลุน
ครับขอบคุณครับพี่โด
กรรมการเป่านกหวีดหมดเวลา หกศูนย์ครับ
Well, it's another good display, and I have to say it's a well-deserved win.
อ่าบ่ได้ ตั้งใจ แต่เจตนานะครับไอเด้อ เกมอำลาน้อง ให้รุ่นครับ
They were the really strong side at the moment.
อำลาแมนใส่กูเสยโอ้โห
They certainly need to keep it going now.
สุดยอดเลยครับพี่โด
ไม่ไม่บอลไม่ถึงเลยบอลมาไม่ถึงกูเลยมันเล่นอะไรกันวะขอเสียงตบมือให้ฮอยลุนนะครับน้องชายผมนะขอให้น้องโชคดีนะครับ เออไม่เป็นไรน้องไม่อยู่เดี๋ยวผมจะทำหน้าที่ตรง
Yes, it was a very good performance. He scored one and hit the woodwork, but his general play was outstanding as well today.
นี้แทน เองผมคริสเตีย โน โรนัลโด
Very impressive.
ครับ ผม <laughs> อืมจะได้ยินคู่กับเมสซี่แล้วเหรอเนี่ย
เมสซี่มามือไหนครับ
น่าจะเป็นเอ่อ อี พี หน้านะพากันเฮ็ดข่อยคักโพดว่าไว้หน้ากันนะเว้ย
ไปอยู่แอตเลติโกมาดริดนี่ สิเล่นไหวบ่ละบักละ
คอโตผมสองร้อยล้านปอนด์ผมได้เอ้ย
ขอให้โชคดีได้เป็นดาวซันโวด้อน้อง
มันต้องจังสั้นอยู่แล้วเอ้ย
โอ้ แต่กับผมมือแรกนี่สิไปสลองเลี้ยงทรงห้อยรุ่นอยู่ไสนอครับผมสินำไปนะครับ <laughs> เออบัดถ้าได้กินของฟรีครับ
อ่าคุยกันไว้กับน้องๆว่าร้านเบียร์วุ่นข้างสโมสรครับแซฟิตไปแล้วสามโปครับ
โอ้ ยมันสร้างมานะครับโคตรสามโปที่พ่อหยอดตายอย่างเนี้ย เพิ่มเติมได้บ่ครับผม
เอ่อสำหรับผู้ใดมักจวดผมก็น้อยทิ้งไว้ให้อยู่ประมาณสองลังนี่ละอืมแรงดีครับผมอืม
อะไรไอ้ โอเคครับผมเจอกันนะโอ้ขอบคุณมากมายครับโค้ชพ่อกันครับสวัสดีครับ